สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้อ้อมจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ สิ่งดีๆ นั่นก็คือการเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าของเรานะคะ ด้วยการนำธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลข8พร้อมกับข้าวสาร 21 เม็ด แล้วก็พกไว้ในกระเป๋าเงินของเราเพื่อช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์ให้ไหลเวียนเข้ามาในกระเป๋าเงินของเราไม่ขาดสายเรียกเงินให้เข้ามาอยู่ในกระเป๋าแบบตุงๆกันเลยนะคะ และวิธีการก็มีดังนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆหาธนบัตรมาที่ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรอะไรก็ได้นะคะ แบงค์20 แบงค์50 แบงค์100 แบงค์500 หรือแบงค์พันก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้ลงท้ายด้วยเลข8นะคะ เพราะว่าเลข8นั้นคือเลขมงคลค่ะ เป็นเลขของการเงิน การหมุนเวียน เป็นเลขของ Infinity เป็นการไม่มีที่สิ้นสุดก็เหมือนกับว่ามีโชคมีลาภมีเงินเข้ามาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ ส่วนตัวอ้อมนั้นใช้เลขลงท้ายด้วยเลข98ค่ะ เพราะเลข9ก็คือความเจริญก้าวหน้า เลข8ก็คือการหมุนเวียนของการเงิน แล้วก็เป็น Infinity ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดก็เหมือนกับว่าเงินทองไหลมาแบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็เป็นความอุดมสมบูรณ์แบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนั่นเองนะคะ และต่อมาก็ให้เพื่อนๆนำข้าวสารมา 21 เม็ดค่ะ ให้เลือกข้าวสารเม็ดอ้วนๆงามๆหน่อยเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆหาถุงที่มีซิปล็อกค่ะ แล้วก็นำข้าวสารกับธนบัตรนั้นใส่ไว้ในถุงซิปล็อกไว้ดีๆ แล้วก็นำไปใส่กระเป๋าสตางค์ของเราไว้ จะไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับอ้อมเลือกไว้ ข้างหน้ากระเป๋าเลยนะคะ เปิดมาก็คือเจอเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ ให้เขาช่วยเรียกเพื่อนเขามานะคะ ก็คือเรียกเงินเรียกธนบัตรให้ไหลเวียนเข้ามาในกระเป๋าของเราเรียกเงินมาเยอะๆ ให้กระเป๋าตุงๆเลยนะคะ เมื่อใส่ลงไปแล้วนะคะ จากนั้นอ้อมก็จะท่องเป็นคาถาของพ่อพญาครุฑนะคะพญาครุฑก็คือที่อยู่บนมุมของธนบัตรของเราทุกๆใบนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นคาถาเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภพร้อมกับป้องกันอันตรายทั้งปวงด้วยนะคะ คะรุปิจะกิตติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุด รุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณได้บุญบารมี ณมั่นคง ณล้างอาถรรพ์ ณร่ำรวย ณรุ่งเรือง ณรุ่งโรจน์ ณเมตตา อธิษฐามิ จากนั้นก็ให้เราพูดเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะคะ สาธุค่ะแต่ธนบัตรแบงค์ร้อยที่ลงท้ายด้วยเลข 98 และข้าวสาร 21 เม็ดนี้ ขอให้เรียกเพื่อนเรียกธนบัตรเรียกเงินให้ไหลเข้ามาในกระเป๋าใบนี้ ให้ไหลเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย ให้มีเงินไหลเข้ามาเยอะๆ ให้กระเป๋าตุงๆในทุกๆวัน ขอให้ไม่มีคำว่าอดอยาก ไม่มีคำว่ายากจน ขอให้กระเป๋าไม่แบน ขอให้กระเป๋าไม่แฟบ ขอให้กระเป๋าตุงตุงตุงรวยรวยรวย สาธุ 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 ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆสำหรับการ เรียกเงินเข้ากระเป๋าด้วยธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลข8พร้อมกับข้าวสาร 21 เม็ดนะคะ อ้อมก็ขอให้เพื่อนๆที่ทำตามนี้แล้วมีโชคมีลาภให้เงินทองไหลเข้ามาในกระเป๋ากันเยอะๆ รวยรวยรวยตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ